สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคน ก่อนอื่นครูเบี้ยวขอถามเบื้องต้นก่อนว่า มีใครเข้าใจคำว่าโจทย์ปัญหาละคนบ้าง โจทย์ละคนคืออะไรคะ
หาที่มีเลขอยู่ในวงเล็บครับ
อ๋อที่มีเลขอยู่ในวงเล็บอ่ะมีคำตอบอื่นอีกเปล่า มีอะไรอีกไหมอ่ะให้นี้อ่ะมีอะไรบ้างคะ
ต้องใช้การหารกับการคูณมาช่วย
บางข้ออาจจะมีทั้งเครื่องหมายหารและเครื่องหมายคูณเอามาช่วยอ่ะเราลองมาดูโจทย์ในตัวนี้สิโอเค ตัวแรก 48 หารด้วย 6 คูณ 4 ข้อนี้ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นักเรียนต้องทำในไหนก่อนคะ
ทำในวงเล็บ
ทำในวงเล็บก่อนได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไป
ตอบ
ตอบเลยได้ไหมข้อนี้เราหารเสร็จแล้วเราตอบเลยได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอาไปทำอะไรก่อนคะ
ไป
ได้คำตอบแล้วเอาไป
คูณ
หารเสร็จแล้วนักเรียนเอาไปคูณต่อถูกไหมคะมาดูในตัวอย่างข้อที่2ดูสิข้อนี้อะไรหารอะไร
45
45 หารด้วย 5 คูณ 3 ข้อนี้เราต้องทำในไหนก่อน
ในวงเล็บ
เด็กๆจะต้องทำในวงเล็บก่อนถูกไหมคะ ในวงเล็บได้เท่าไหร่ได้คำตอบเท่าไหร่ค่อยเอาไปคูณด้วย3รอบหนึ่งคราวนี้เราจะมาลองดูซิว่าเฮ้ยถ้าเป็นโจทย์ปัญหาคุณเลือกขอถามหน่อยว่า ถ้าเป็นโจทย์ปัญหา สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องรู้คืออะไรคืออะไรคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรถูกไหมลูกจะต้องมีสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเสร็จแล้วเรามาทำอะไรต่อ
เอามา
เอามาคูณหารกระบวนการนั้นเราเรียกว่า
วิเคราะห์
เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ได้พอหลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อรู้เปล่าพอเราวิเคราะห์ได้มาแล้วเราต้องทำไงต่อรู้ไหมเราจะต้องมาแสดงวิธีหาคำตอบได้คำตอบหาวิธีคำตอบ แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราได้ไหมลูกเรามาลองมาดูในตัวอย่างข้อแรก ตัวอย่างข้อแแรก อ่ะโจทย์เขาบอกว่าอะไรเด็กๆลองอ่านโจทย์พร้อมกันสิคะ
ลุงซื้อโต๊ะ6ตัว ราคาตัวละ199 บาท ให้เงินไป 1,500 บาท ลุงจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่
อ่ะสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกอ่ะกลุ่มสามอ้อยสามอ้อยกลุ่มบอกกลุ่มนี้บอก ลุงอะไรคะ
ลุงซื้อโต๊ะ6ตัว
ราคาตัวละเท่าไหร่ ราคาตัวละเท่าไหร่
ราคาตัวละ199 บาท
อ่ะราคาตัวละ199 บาทออมให้ไหมกลุ่มนู้นด้วยลูก อ่ะต่อมาโจทย์บอกอะไรอีก
ให้เงินไป 10,500 บาท
10,000เหรอคะให้ไหมคะ
1,500 บาท
เขาคุณลุงเขาให้เงินไป 1,500 บาทถูกไหมลูกคุณลุงให้ไป 1,500 บาท สิ่งที่โจทย์ถามอะไรเก่ง
เปิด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 
โจทย์ถามว่าอะไรครับ
ลุงจะได้รับเงินทอน เท่าไหร่
เรามาดูซิว่าที่นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ประมาณนั้นวิเคราะห์ถูกหรือเปล่า สิ่งที่โจทย์ถามไหนมาดูซิเก่งตอบถูกหรือเปล่า สิ่งที่โจทย์ถามคือลุงจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ถูกไหมลูกส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่โจทย์ถามมักจะอยู่ท้ายประโยคและลงท้ายด้วยเท่าไหร่กี่บาทกี่เล่มถูกไหมหรือเท่าใดอ่ะมาดูสิ่งที่โจทย์บอกบ้างเขาบอกถูกไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกลุงซื้อโต๊ะ6ตัวราคาตัวละ199 บาทให้เงินไป 1,500 บาท ดังนั้นเราจะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงรู้เปล่า เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงเราจะต้องดำเนินการอะไรก่อน อะไรก่อนลูกโจทย์
เอา199 บาทมา คูณกับ6
มาคูณกับ6เสร็จแล้วมาทำไงต่อ สามอ้อยเสร็จแล้วทำไงต่อไปต่อลูก ติ๊กตอกติ๊กตอก
เสร็จแล้วเอานำมาลบกับ
เอาอะไรลบอะไรครับ เอาอะไรลบอะไร
199 ลบ
ใช่เปล่า เอาอะไรอ่ะนะพี่ตอบเลยลูกไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ตอบดังๆเอาอะไรลบอะไรครับ อะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
เอาผลลัพธ์199ที่ลบกันได้มา
ที่คูณกันได้ถูกไหมลูก
คูณกันได้มาลบกับ 1,500
นาทีบอกว่าเอาผลลัพธ์ที่เราคูณ199คูณด้วย6เนี่ยมาลบกับ 1,500 มาดูสิเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เราจะเอา 1,500 บาทคือเงินที่ลุงให้ทางร้านค้าไปถูกไหมลูกลบกับจำนวนเงินที่ลุงซื้อของเสร็จแล้วลุงจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ เรามาดูวิธีการทำนะวิธีคิดนะลูก สิ่งแรก คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกคือ ลุงซื้อโต๊ะ6ตัวราคาตัวละ199 บาทถูกไหมคะคิดเป็นเงินเท่าไหร่เอามาทำอะไรกัน
เอามา
คิดเป็นเงินเท่าไหร่เอามาคูณกัน6คูณด้วย199มีค่าเท่ากับ 1,194 บาทคราวนี้เราอยากรู้ว่าเราได้รับเงินทอนเท่าไหร่ต้องเอามา
ลบ
ลบกัน คราวนี้คุณลุงจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่คุณลุงให้เงินไป 1,500 บาท ซื้อของไป 1,194 บาทถูกไหมคะเอา 1,500 ลบด้วย 1,194 บาทมีค่าเท่ากับ306 บาทถูกไหม306 บาทมีใครคิดไม่ออกบ้าง306 บาท เดี๋ยวเราลองมาลบพร้อมกันซิว่าจริงหรือเปล่า 1,500 ลบด้วย
1,100
1,194 คราวนี้เรามาลบทีละหลักถูกไหมคะเราจะลบทีละหลัก0ลบ4ได้ไหมคะ
ไม่ได้
0ลบทำไมขอหน่อยกระจายมาจาก5 5ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่คะ
4
ตรงนี้กลายเป็น
10
แต่เหลืออยู่
9
อันนี้เหลืออยู่
10
มีอยู่10ลบกับ4เหลือเท่าไหร่คะ
6
10ลบ4เหลือ
6
ต่อมา9ลบ9เหลือเท่าไหร่ลูก
9
9ลบ9เหลืออยู่ 0ครับลูกว่าไงครับ
3
ต่อมาคืออะไรครับ ตอบเลยดังๆลูก3ลบอะไร เฮ้ย4ลบอะไรคะ
4ลบ1เหลือ3
4ลบ1เหลืออยู่3 4ลบ1เหลือ3 1ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ
0
1ลบ1เหลือ0ดังนั้น0เราเขียนไหมมันอยู่ตรง
ไม่
0ไม่เขียนดังนั้นคุณลุงได้รับเงินทอนเท่าไหร่
300
306 บาท อ่ะเด็กๆมาดูอีกหนึ่งข้อนะ อ่ะมาดูอีกหนึ่งข้ออ่ะเด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกัน
เป็นกล่อง
อ่ะอ่านโจทย์พร้อมกัน
พ่อเก็บไข่เป็ดได้ 1,892 ฟอง จัดใส่กล่องกล่องละ 4 ฟอง ขายไป 470 กล่อง ก็เหลือไข่เป็ดกี่กล่อง
โจทย์ข้อนี้คล้ายๆเมื่อเช้าไหม
คล้ายๆ
คล้ายๆกับที่เราแบ่งเราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมเรื่องของดอกบัวจำได้ไหมลูก
ได้ครับ
อันนั้นเรามีดอกบัวอยู่ 12 ดอก เราจัดใส่แจกันเท่าไหร่นะเมื่อเช้ากัน3 อัน อ่ะคราวนี้อันนี้เหมือนกันเรามีไข่เป็ดอยู่ 1,892 ฟอง จัดใส่กล่องกล่องละ 4 ฟอง เป็นการจัดเท่าๆกันดังนั้น เราต้องเอามาทำอะไรกันก่อน
เอา
เมื่อเช้าเราทำอะไร ถ้าเป็นการจัดแบ่งครั้งละเท่าๆกันเราจะต้องเอามาหาร ถ้าเป็นการจัดแบ่งครั้งละเท่าๆกันเราเอามาหาร เสร็จแล้วเราหารได้แล้ว เราหารได้แล้ว เราเอาไปขายต่อเอ้ยเราเอาไปขายต่อ800เอ้ย470 กล่อง เราต้องเอามาทำอะไรคะ ลบบวกคูณหารเอามาทำอะไร เอามาทำอะไรลูก เดี๋ยวตอบได้เปล่าอ่ะอย่างเช่น ว่า
ครับ
เอามาทำอะไรครับ เอามาคูณเหรอ
หาร
เราอ่ะดูนึกภาพตามคุณเจ้านะคุณเจ้ามีดินสออ่ะเดี๋ยวขอยืมสีหน่อยนะ มีสีอยู่10แท่งอ่ะขอยืมสีก่อน2 4 6 8 10คุณเจ้ามีสีอยู่
แห้ง
มี10แท่ง อ่ะ มีสีอยู่10แท่ง คุณเจ้าแบ่งใส่ถุง ถุงละ2แท่ง จะได้กี่ถุง อ่ะ แบ่งใส่ถุง อ่ะ นี่ถุงที่หนึ่งนะ แบ่งใส่ถุงถุงละ2แท่ง อ่ะ ถุงที่หนึ่ง ถุงที่สอง ถุงที่สาม ถุงที่สี่ และถุงที่ห้าแสดงว่าได้ทั้งหมดกี่ถุง
ห้า
ได้ทั้งหมด5ถุง แล้วคุณเพื่อเอาที่แบ่งได้เนี่ยทั้งหมด5ถุงอ่ะนะถุงละ2 2 แบ่งให้เพื่อนไป2ถุง แบ่งให้เพื่อนไป2ถุงคุณเพื่อนเหลือกี่ถุง
3 ถุ
3 ถุงแสดงว่าไอ้ที่หนูตอบ3นั้นเอามาทำอะไรกัน
ง
เอามาทำอะไรตอบนางลูก
ลบค่ะ
เอามาลบกันอันนี้เหมือนกันขายไปดังนั้นจะต้องเอามา
ล
ลบถูกไหมลูกจะต้องเอามาลบอ่ะคืนนะคืนนี้ดังนั้นข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง
บ
ดังนั้นข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 1,892 หารด้วย4หารด้วย4เสร็จแล้วมาทำอะไรต่อคะ เสร็จแล้วเอามาลบด้วย470เอามาลบด้วย470วิธีทำ
เบี้ยค่ะ
ค่ะลูก
เบี้ยหารอะไรคะ
เอ้ยหารด้วย4ขอบคุณค่ะ หารด้วย4นะอันนี้คือ4ฟองตรงนี้นะลูก โอเค เสร็จแล้วสิ่งที่โจทย์บอกเราอย่างแรกคืออะไรคะ อย่างแรกเลยคืออะไร
พ่อ เก็บไข่เป็ดได้1,892 ฟอง จัดใส่กล่องกล่องละ4 ฟอง
พอ ตรงนี้นะตรงที่คุณก็ขีดเส้นนะลูกคือบรรทัดแรกพ่อเก็บไข่เป็ดได้ แสดงวิธีทำคือพ่อ พ่อเก็บไข่เป็ด ได้1,892 92 ฟอง จะใส่กล่องกล่องละเท่าไหร่ลูก
ใส่กล่องกล่องละ4 ฟอง
จับใส่กล่อง กล่องละ 4 ฟอง 4 ฟอง แสดงว่าเราจะได้ไข่เป็ดทั้งหมดกี่ฟอง เราก็ต้องเอามา หารถูกไหมลูก เราจะทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนอ่ะจะได้เท่าไหร่ เอา 1,892 92 หารด้วย
1,892 หารสี่
หารด้วย 4ถูกไหมคะคำตอบที่ได้อะ ไหนใครบอกกับพี่ว่าซีว่าคำตอบนี้เราจะหาคำตอบได้ยังไง เราจะต้องทำยังไงคะ เอาไปทำอะไร
คูณครับ
เฮ้ยเอาไปคูณเหรออันนี้โจทย์อะไรโจทย์การอะไรเนี่ย โจทย์การอะไร โจทย์การหารเราเหลือไข่เป็ดอยู่ คำว่าเหลือคือการอะไรคะ
ลบ ลบครับ
พ่อเหลือ
การลบเหลือ
ไข่เป็ด พ่อเหลือไข่เป็ดแสดงว่าเราเอามาลบ จะได้เป็นอันนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่3ลบ0เหลือ
3
3ลบ0เหลือ3 7ลบ7เหลือ 0 4ลบ4เหลือ
0 0
0ใส่ไหม
ไม่
ไม่ใส่แสดงว่าพ่อเหลือไข่เป็ดเท่าไหร่
3
3 ฟองพ่อเหลือไข่เป็ดอยู่ 3 ฟอง
3 ฟอง
โอเคเสร็จแล้วตอบเอาไหนตอบเอาอะไรมาตอบเอาบรรทัดนี้มาตอบเลยถูกไหมคะ
พ่อเหลือไข่เป็ด3 ฟอง
ดังนั้นตอบ
3 ไข่ เป็ด3 ฟอง
ดังนั้นพ่อเหลือไข่เป็ดอยู่3 ฟอง
3
พ่อเหลือไข่เป็ดอยู่3ฟอง โอเคนะต่อไปคราวนี้ครูก็จะให้เด็กๆแบ่งกลุ่ม
แบ่งกลุ่มกลุ่มละ4 คน
กลุ่มละ4คนแต่มันจะมีจริงๆแล้วจะมีกลุ่มละ4คน1กลุ่มที่เหลือเป็นกลุ่มละ3 คนใช่ไหมคะกลุ่มละ3คนคราวนี้
3
เด็กๆมาดูใบงานที่ครูเบี้ยวให้ไปตรงนี้นะ ชื่อกลุ่ม ให้เด็กๆตั้งชื่อกลุ่มลงไป นะคะเราจะให้กลุ่มของเราชื่อว่าอะไรดี
ไม่เหมือนกัน
กลุ่มของเราชื่อว่าอะไรดีบางคนจะเอาเป็นอะไรดี
กลุ่มสีแดง
กลุ่มสีแดงนี่กลุ่มอะไรรู้กลุ่มสีรุ้ง
เขียน นิดหน่อยมี สวัสดีค่ะ พวกเราชื่อกลุ่มปลาวาฬค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโจทย์ปัญหาละคน โจทย์มีดังนี้ค่ะ เดือนแรกหนูนิดทำขนมสอดไส้จำนวน 4,580 ห่อ ขนมตาล 3,425 ห่อ ขนมชั้น 10,250 ห่อ รวมหนูนิดทำขนมทั้งหมดกี่ห่อ
เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แก่ดังนี้ 4,580 บวก 3,425 บวก 10,250 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ขนมสอดไส้จำนวน 4,580 ห่อ ขนมตาล 3,425 ห่อ ขนมชั้น 10,250 ห่อ ตอบรวมขนมทั้งหมด 18,255 ห่อ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เก่งมาก โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อหาที่เราได้ความรู้จากวันนี้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาละคนหรือการแก้โจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอน โดยมีการบวก การลบ การคูณ การหาร ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนเจอโจทย์แล้ว นักเรียนจะต้องทำยังไงก่อน วิเคราะห์โจทย์ก่อนใช่ไหมคะ สิ่งแรก โจทย์บอก ต่อมาเป็นโจทย์อะไรคะ โจทย์ถาม หลังจากที่เรารู้แล้วว่าโจทย์บอกอะไร โจทย์ถามอะไร แล้วเราค่อยนำมาอะไรคะ วิอะไร
วิเคราะห์
เราค่อยนำมาวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์นั้นเราจะต้องใช้วิธีการดำเนินการอะไร หลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จเราต้องทำยังไงต่อคะลูก วิเคราะห์เสร็จต้องมา
หาคำตอบ
ค่อยหาคำตอบ ถูกไหมคะ สิ่งสำคัญของการแก้โจทย์ปัญหาอ่ะทบทวนอีกรอบ เราต้องรู้อะไรอย่างแรก
โจทย์บอกโจทย์ถาม
โจทย์บอก พอเรารู้โจทย์บอกโจทย์ถามเสร็จแล้วเราเอามาทำอะไรต่อ
วิเคราะห์
วิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยการเขียนให้อยู่ในรูปของประโยค
สัญ
สัญลักษณ์ พอเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราค่อยมาทำอะไรต่อ
หาคำตอบ
เพื่อหาคำตอบหรือแสดงวิธีทำถูกไหมลูกวิธีการหาคำตอบ โอเค วันนี้พอแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู